ค่อยจมนะครับ
ลุงขุดปีสี่เก้าใช่ไหม
สี่เจ็ด
ลุงขุดสี่เจ็ด
ฮะประมาณสี่เจ็ด
แล้วก็น้ำมันท่วม
เป็นทุ่นของ
ครับ ท่วมสี่เก้าก็มีก็มีปลาเข้ามา
ปลากินนะ
แล้วหลังจากนั้นก็
แล้วแต่ ไม่เราเราไม่เปิดตกยังไม่มีโครงการไม่มีฮะ
ลุงไม่ได้เปิด อ๋อ
มันมาห้าสี่ เพื่อนเขามาเขาบอกโอ้โหปลาเยอะนี่เปิดตกเลย
ประวัติตามที่คุยกับลุงเมื่อกี้นะครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยไร่นะ ก็เป็นที่ที่ผมมาถ่ายจัดชุดโปรนะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่สนับสนุนชุดโปรเข้ามานะ ก็ยังไงต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ต้องหยุด โปรตัวนี้ก่อน ลมนะครับ มาจากด้านขวานะ มาเรื่อยๆนะครับ ก็แรงพอสมควร ที่นี่ลมหนาวมานะครับ หนาวเย็นเลยนะครับ แต่ว่าเราดูเส้นนี้นะครับ เส้นที่ตัดกับลมนะ ตรงแอ่งตรงนี้นะครับ นี่ ดีมากเลยนะ ที่เราจะตกชิงหลิวนะครับ วันนี้ตั้งใจมาหาอาการทุ่นเลยนะครับ บอกเลยว่าเหมาะขนาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตกตรงนี้กันนะครับ ก็วันนี้ลมหนาวจริงๆนะ มารับลมหนาวแบบ เกือบก็จามไปหลายรอบนะครับ วันนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตกกันนะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็บรรยากาศดีมากเลยนะ มาถึงตรงนี้ประมาณเจ็ดโมงนิดๆนะครับ น่าจะประมาณนี้ นะครับ โอเค บ่อขุดหน้าดิน ที่บางไทรนะครับ ชื่อเนี่ยผม จำไม่ได้นะ ที่ผมบอก ปักหมุดไว้ บน คำอธิบายนะครับ คันละหนึ่งร้อยบาทนะครับคันละหนึ่งร้อยบาท อากาศดีมากนะครับ ประมาณนี้ โอเคไม่เป็นไรนะ อันนี้ไม้แรกไม้แรกมีอาการเลยนะครับเดี๋ยว ใช้โทรศัพท์ถ่ายก่อน อันนี้ไม้แรกไม้แรกมีอาการเลยนะครับเดี๋ยว ใช้โทรศัพท์ถ่ายก่อน อุ้ย โอ้ย เป็นความประมาทของผมเองนะครับที่ สายนี้มันใช้มาหลายครั้งแล้วอะนะครับ โอเค อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้วันนี้สนุกแน่นะเดี๋ยวเปลี่ยนสายหน้าก่อนนะครับ ตัวเมื่อกี้มันยังวนอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้ทุ่นนะปุ๊บปุ๊บโผล่ปุ๊บปุ๊บโผล่นะครับ ตัวนี้เป็นทุ่นของที่ปลากินนะ ทุ่นนี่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 นะ ไปละ นี่คือลักษณะทุ่นของวันนี้เลยนะ นี่แหละนี่แหละวันนี้ที่มาที่นี่มาพออย่างเงี้ยนะครับ โอเคค่อยจมนะครับ ตัวนี้เป็นทุ่นที่กำลังที่ติดปลาไม้แรกนะครับ มันว่ายมาละมันว่ายมาละนะครับ ไม่รู้ว่าติดคีบติดอะไรนะมันว่ายอยู่นะ เดี๋ยวหาวิธีนะครับ ตัวนี้มันยังอยู่ไกลนะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ อยู่ตรงนี้เอง หวังว่าจะได้นะขอให้ได้นะครับ เดินไปละ ให้มันจมก่อนนะครับ จมก่อน โอเคจมละเจอทุ่นแล้วแน่นอนนะครับ ได้ไหมได้ไหมได้ได้ได้โอเคอุ้ยไม่ได้ไม่ได้อุ้ยไปแล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่าพลาดเลยเดี๋ยว มันอยู่แถวนี้แหละ มาเกี่ยวหลุดปุ๊บ มันจมไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตกของเราต่อไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันโผล่มาเดี๋ยวเราค่อยไปเกี่ยวต่อนะครับ เอาต่อนะครับ เมื่อกี้น่าจะเอาแล้ว รอนานมากนะครับ รอแป๊บดิ อุ้ย นี่เขียน กินเข้าปากกันนะ มาแล้ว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  อืม แต่กลับแต่ โอ้ โห โอ้โห จมเลย เมื่อกี้ไปดูมาแล้ว โดดเข้าได้ออกได้นะนะครับ แล้วก็ใต้ต้นไม้น่าจะวางกระติกได้เดี๋ยว ขอรอที่นี่อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าจะไปทางนู้นนะอย่านะ โอ้ย โอ้ยรอตั้งนาน โอ้ย ง้างไปอันหนึ่งแล้วก็ขาดไปอันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เสียดายมากนะครับคือไม่ได้ถ่ายแล้วมันนานมากรอจนจมทุนจมเลยนะ แล้วก็วัดตัวติดแล้วก็ ห่วงแต่กล้องไงดึงดึงมันปุ๊บไปเลย วันนี้เกม รออย่างเดียวนะรอตัวใหญ่ เพราะว่าตัวที่ กินไปตัวแรกเนี่ยทุ่นยังผุโผล่อยู่ด้วยนะครับไอตัวเมื่อกี้ก็ใหญ่นะ มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ ผมจะใช้เจ็ดเมตรสองวันนี้ใช้ความอดทนอย่างเดียวนะรอทุ่นจมหายอย่างเดียวนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผสมอาหารใหม่แล้วก็ ทำชุดไปสายตัวนี้ไปแล้วก็นั่งเฝ้ากันนะครับ วันนี้ยาวแน่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทอยเจ็ดไม่สองให้ดูนะ โอ้ยยังไงโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ย แม่ เจ็ดไม่สองไม้แรก โดนปลาตะกับ นี่ สวยเลย กินลึกด้วย นี่นะครับ เมื่อกี้สามเมตรเก้านะ เจ็ดเมตรหนึ่งเรารอ รอโชค <laughs> รอดวง เดี๋ยวสามเมตรเก้าเราลงปุ๊บกินเลยนะครับตัวนี้ ไปลงกระชัง โอ้ จมเลย ผมกลับมาที่นี่แน่นอนนะครับ บอกเลยคลิปหน้าก็เป็นที่นี่เลยนะ เพราะ บ่อใหญ่มากนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นไปสองตัวนะ บ่อขนาดใหญ่ร้อยไร่ธรรมชาติเนี่ย แล้วน้ำลึกนะครับ แกเคยปล่อยปลาเนี่ยตอนปี ห้าสิบนะประมาณนี้นะครับ สิบยี่สิบ ตันนะครับ เพราะบ่อใหญ่มาก และปลาหากินตามธรรมชาตินะ แน่นอนนะครับ ที่นี่ต้องมีสัตว์ใหญ่แน่นอนนะ เราจะกลับมาหาตามหาแน่นอนนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์มาคุยกันนะ ใครที่เคยตกที่นี่ก็เล่าให้ฟังหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ ผมเนชครับ ฮัลโหลเจ้าหัวเจ้าเนช ฝากกดติดตามด้วยนะครับ